สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติครับประจำวันพุธที่ 1 กันยายนเนาะ วันนี้หวยรัฐบาลออกครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ ฮานอยปกติมันย้อนศูนย์ <laughs> เสียดายมากย้อน09เด้อแป๊บนึงนะครับย้อน09เด้อเจ็บใจจริงๆผมก็น่าจะตามศูนย์นะไม่ตามศูนย์อีก โอเคครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันเนาะ ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์อยาก take care กดติดตามครับดูเป็นแนวทางนะครับผม วันนี้เด่นสุด7ครับผมเด่นสุด7ขอประทานโทษก็เด่นสุด8ครับ ลอง7ครับ เนาะจัดไปก่อนเลย7 8เม็ดเดียวเน้นๆครับจะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้เดี๋ยวตอน 18:30 น.กว่าๆนิดๆรู้ครับ08 28ถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับดูให้ด้วยนะครับเป็นช่องทางการสนับสนุนง่ายๆนะครับ98 27แล้วก็67ครับผม ที่คุยกันใช่ไหมว่าไหลพี่น้องพอวันเมื่อวานก่อนว่าพี่น้องไม่มาเมื่อวานนี้มา09พี่น้องเลย น่าจะเดินต่อพี่น้องครับเน้นไปที่78ชอบส่วนตัวครับ100 มา 7ครับ เนาะจะมาได้ไม่มาผมไม่ทราบได้ผมคำนวณตามสถิตินะครับยังไงผมวางเสร็จท่านพิจารณาดูครับว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับไปแป๊บนึงครับ ตอนนี้1 6อ๋อโอเคความสัมพันธ์กัน2มาไหม8 7 1ไม่มาครับจะดูความสัมพันธ์กันระหว่างฮานอย3ฮานอยว่าจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม